ตอนนี้ก็ ผู้จัดการผับก็โดนคดีไปแล้ว นะบางคนบอกไม่เชื่อไม่เชื่อกูไม่เชื่อไอ้คนที่อ้างตัวเป็นผู้จัดการผับที่โดนศาลจำคุกเมื่อวานเนี้ยสองเดือนเนี่ยกูไม่เชื่อกูไม่เชื่อว่าแม่งจะเป็นเจ้าผู้จัดผู้จัดการผับ นะหลายๆคนบอกกูไม่เชื่ออายุแม่งแค่สามสิบเอง นะ ก็ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับเนี่ยพี่น้องประชาชนเห็นเขาในโซเชียลบอกผมไม่เชื่อแม่งหรอก นะไอ้คนที่ไปติดคุกวันนั้นนะผมไม่เชื่อ ผมอยากจะตั้งคำถามว่าให้ไปตรวจสอบซิว่ามันใช่ผู้จัดการผับตัวจริงไหมแถวแถวทองหล่อ ใครเคยเห็นแม่งมั่งหรือเป็นแค่คนเปิดประตูหรือคน ดูแลที่จอดรถ นะหรือเด็กเสิร์ฟ เนี่ยมีคนเขาตั้งคำถามนะผมก็ไม่รู้ว่าต้องไปถามตำรวจ ต้องไปถามตำรวจทองหล่อเขารู้ดีว่าผับเนี่ย นะไอ้ผับทองหล่อที่ว่ามีหอยเยอะเนี่ยนะที่มีหอยเดินกันผ่านไปหมดแหละ นะเอ่อที่เขาไปล้วงหอยกันเนี่ยที่มีหน้าห้องหน้าห้องอะไรต่างๆเนี่ยไปไปล้วงหอยเนี่ย นะเคยเห็นไอ้ผู้จัดการพวกนี้ไหม มันใช่ผู้จัดการตัวจริงมันมีอำนาจอะไรไหมลองไปเปิดวงจรปิดดูสิ นะไปดูข้อมูลการเสียภาษีอะไรต่างๆที่ว่ามันตำแหน่งอะไรใบสมัครงานมีไหมเป็นระดับผู้จัดการผับหรูนะครับ นะทั้งกินทั้งแดกมือละสองสามแสนนี่มันน่าจะต้องหาคนที่มันดูเข้าท่าเข้าทางไหม ประชาชนก็สงสัยว่าไอ้คนที่ไปติดคุกเมื่อวานนี้สองเดือนน่ะ ที่ศาลไม่รอการลงโทษน่ะ นะไอ้เจ้าไอ้เป็นผู้จัดการผับ ที่มีหอยเยอะๆจนนักการเมืองข้าราชการผู้ใหญ่ไปติดหอยกันเนี่ยจนเกิดการแพร่ระบาดของโควิดเนี่ย มันใช่ตัวจริงไหมนะบางคนก็ตั้งข้อคำถามว่าแม่งรับจ้างไปติดคุกหรือเปล่า นะบางคนมาถามผมมาถามผมก็อยากจะบอกว่าถามกูแล้วกูจะถามใครกูต้องถามผู้กำกับทองหล่อเนี่ย นะเห็นใน พี พี ที วี เขาบอกได้รับฉายาว่า อะไรเนี่ย อ่าอะไรราชบุตรเขยอะไรอ่ะ <laughs> ไม่รู้ใครไปตั้งฉายาผู้กำกับผมก็ไม่รู้จักผู้กำกับนะแต่เขาได้ข่าวเขาบอกว่าเป็นหลาน นะลุงป้อมอ่ะ นะครับแต่นะไม่รู้จริงหรือเปล่านะ ก็มีนักข่าวเขาบอกว่าอาจารย์ทำไมไม่ไปถามลุงป้อมว่าผู้กำกับสน.ทองหล่อใช่หลานลุงป้อมไหม เป็นลูกเขยพล ตำรวจเอกพัชรวาทวงสุวรรณจริงไหม นะเขาถามผมผมบอกอย่าไปถามนะเพราะว่าไปถามลุงป้อมลุงป้อมก็ต้องพูดว่า ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้นะ เป็นใครไม่รู้ เป็นลูกเขยอ่าน้องชายลุงป้อมเปล่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ นะนะเพราะว่าลุงป้อมแกแกไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรหรอกเพราะว่าอะไรนะแกทำแต่งานแต่การทำแต่ งานที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติแกไม่ค่อยมีเวลาคุยกับญาติพี่น้อง นะครับนะนี่ผมเชียร์ลุงป้อมนะลุงป้อมไม่ต้องให้ทนายมาแจ้งความผมนะเพราะผมมีอยู่สองหมายแล้ว นะคดีหมิ่นประมาท ยังไม่รู้จะติดคุกเมื่อไหร่เลยผมเนี่ยนะลุงป้อมนะ นะครับเพราะนั้นอย่าไปถามลุงป้อมลุงป้อมก็บอกแกไม่รู้ เพราะอะไรเพราะว่า นะไทม์ไลน์ลุงป้อมก็คือออกจากบ้าน ไปทำเนียบ กลับบ้านไปทำเนียบกลับบ้านไปทำเนียบอ่านะครับเสาร์อาทิตย์ไปวัดอ่านะ เนี่ยไทม์ไลน์ลุงป้อมผมว่าน่าจะเป็นอย่างนี้นะเพราะว่าลุงป้อมเนี่ยแกเป็นคนธรรมะธรรมโม นะครับแกไม่เคยไปเที่ยวละอะโคจงโคจรอะไรต่างผู้หญิงผู้หญิงแกไม่ชอบ เพราะว่าแกเป็นคนสายวัด ผมคิดเอาเองนะ นะพี่น้องเชื่อเหมือนผมนะ นะออกจากบ้านไปทำเนียบทำงานทำงานเสร็จกลับบ้าน กลับบ้านเสร็จไปทำเนียบวันๆชีวิตมีแค่นี้ เสาร์อาทิตย์ไปวัดอืมนะไปหาหลวงพ่อนะสวดมนต์ไหว้พระภาวนาธรรม นะไทม์ไลน์ของรองนายกน่าจะเป็นแบบนี้เหมือนรัฐมนตรีที่ติดโควิด นะออกจากพระรามเก้าอ่าไปทำงานเข้ากระทรวงเข้ากระทรวงเสร็จกลับบ้านอ๋อนะครับ คือรัฐมนตรีพวกนี้เป็นเป็นรัฐมนตรีที่เห็นแก่ประโยชน์แก่ประเทศชาติ เพราะวันๆแกไม่ไปไหนเลย นะครับแต่คนก็ตั้งคำถามว่า นะอยากจะให้ถามรัฐมนตรีที่ว่าเออหลังเลิกงานไปไหน นะครับนะเห็นส่งไทม์ไลน์มาก็แค่ สิบเจ็ดนาฬิกาหลัง สิบเจ็ดนาฬิกานะสองทุ่มสามทุ่มอะไรไป นะไปกินอาหารทะเลที่ไหนบ้างหรือเปล่านะรัฐมนตรีนะเช่นไปกินหอย นะครับหอยสดที่ไหนเดี๋ยวนี้หอยมันเยอะ แต่แถวแถวทองหล่อนี่หอยเยอะหอยหอยใหญ่ นะหอยแบบอ่าหอยใหม่ๆก็เยอะ นะหอยรุ่นใหม่ๆนะเยอะนะครับก็ไม่รู้ว่าไทม์ไลน์เนี่ยมีไปกินหอยแถวนั้นไหม นะครับอันนี้ก็ อาจารย์เดชาก็มีคนก็ตั้งคำถามมันก็ถามไป นะครับตอนนี้เขาก็บี้แล้วครับว่าเจ้าของผับ ที่ทองหล่อเนี่ย จะต้องติดคุกติดตารางไหมตำรวจก็ให้สัมภาษณ์บอกต้องสืบสวนก่อน ต้องสืบสวนก่อนว่าใครคือเจ้าของผับตัวจริง แม่งเปิดมาตั้งนานแล้วท่านผู้กำกับเอ้ยท่านโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เราเป็นตำรวจนะ นะ เราต้องรู้มันเป็นหน้าที่ของเราต้องอดูพื้นที่ นะจนถึงป่านนี้แล้วเนี่ยตำรวจบอกยังไม่รู้เลยใครเป็นเจ้าของผับเนี่ยต้องไปสืบสวนก่อน นะสืบอย่างเดียวไม่พออย่าไปสวนนะ สวนไปสวนมาเดี๋ยวไปเจอหอยสดเข้าไปสวนเข้าไปแล้วยุ่งเลยล่ะติดโควิดเลย นะครับ ตำรวจยังไม่ทราบแล้วใครเป็นเจ้าของนะแต่ประชาชนเขารู้กันหมดแล้วว่าใครแม่งคือตัวจริง นะครับใครคือตัวจริงครับ ไอ้พวกที่มีชื่อมีอะไรทั้งหลายส่วนใหญ่แม่งก็เป็นแค่อะไร หน้าม้า นะไอ้พวกรับจ้างติดคุก นะประชาชนเขาว่างั้นนะผมก็ไม่รู้อะ เขาบอกไอ้คนที่มีช่วงมีชื่อหาอะไรที่ออกนอกหน้าพวกนี้คืออะไรพวกรับจ้างติดคุกใช่หรือไม่ ตำรวจลองไปดูที่พวกนี้คือพวกรับจ้างติดคุกหรือเปล่า นะครับตอนนี้ก็ สี่พันสี่ร้อย สี่พันห้าร้อย แล้วท่านแชร์ไปนะครับมันจะเป็นหมื่นเลย นะแชร์ไปถึงลุงตู่ลุงป้อมเลย แล้วนี่จะทำยังไงนะครับ ลุงตู่ลุงป้อม สถานการณ์บ้านเมืองมันขนาดนี้แล้วเนี่ยจะจะจะยังไงเนี่ยเออ ฮะ จะยังไงครับเนี่ย ตอนนี้มันเริ่มหนักเขาแล้วฮะเออ นะ สถานการณ์มันก็เริ่มหนักขึ้นหนักขึ้นแล้ว ก็อยากจะรู้นะ จะทำยังไง ลุงตู่ นะ นะผมผมผมไปดูคอมเมนต์เขาบอกอะไรจะเกิดแม่งก็เกิดนะ นะ ขนาดคนที่รับผิดชอบแม่งยังถอดใจเลยแม่งบอกอะไรจะเกิดก็ช่างเกิดแม่งนะตัวใครตัวมันแล้ววะ นะเฮียชูยังบอกเลยคำว่าอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดก็หมายความว่าดูแลตัวเองกันละกัน ตอนนี้ไปไหนมาไหนก็ลำบากตำรวจก็ไม่อยากจะตั้งด่านแล้วเพราะอะไรติดโควิดมากขึ้นมากขึ้นนะผมก็คุยกับเพื่อนที่เป็นตำรวจนะ เขาก็ผวานะ หลายๆคนคิดอยากจะออกจากราชการถ้าจะให้ นะไปตั้งด่านนี่ว่าเริ่มเสียวอะ มันมีความเสี่ยงอะนะครับถึงแม้จะมีแมสมีอะไรต่างๆนะนะมันก็เสี่ยงอะนะครับการตั้งด่านมันต้องสัมผัสคนเยอะนะครับมันก็เสี่ยงจะต้องติดโควิด พอติดเสร็จแล้วก็มาเจอลูกเมียคนในครอบครัวก็ติดกันหมดทั้งบ้านนะ นะ นะตายห่ากันทั้งบ้าน ใครจะรับผิดชอบ นะครับตอนนี้ก็เป็นไง ดูข่าวมันก็มีข่าวที่ดูแล้ว นะเอ่อน่ากลัวอยู่แต่ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเท็จเขาบอกเตียงเต็ม โรงพยาบาลเอกชนไม่อยากรับ นะเก็บเงินช้า ถ้าตรวจเจอแล้ว อ่าก็ต้องรักษาต่อ นะ อ่าทั้งหมอพยาบาลก็ไม่อยากไปยุ่งกับเรื่องโควิด เพราะหมอหลายคนก็ไม่รอดแล้ว นะเงินก็เก็บช้าซึ่งไม่รู้จริงหรือเท็จยังไงนะเห็นก็ส่งกันทั่วไปหมดอ่ะ เขาบอกโรงพยาบาลเอกชนก็ไม่อยากแค่นั้นหรอก นะรักษาปีนี้เก็บเงินปีหน้าอืมแล้วก็ไม่รู้ว่า ปีหน้าจะจ่ายไหมหรือว่าชาติหน้า นะเพราะเขากลัวเนี่ยหลายๆคนผมมีเพื่อนเป็นหมอเขาบอกว่า นะอาจารย์ หมอก็ไม่อยากจะรักไม่อยากจะไปยุ่งรักษาอะไรพวกนี้เพราะอะไร เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเหมือนกับ บี ที เอส หรือเปล่าอ่ะ เป็นหนี้สามหมื่นล้านตั้งนานแล้วทวงเท่าไหร่ก็ไม่ยอมจ่าย นะทวงกทมอะไรเนี่ยนะจนถึงขนาดต้องมาอัดคลิป ทวงหนี้ออกอากาศนะ นะยังไม่ได้เงินเลยอ่ะเขาก็เริ่มแบบผวากันนะ เขากลัวตอนนี้นะ นะรับรักษาปีนี้ปีหน้าก็ไม่รู้จะได้ตังค์หรือเปล่า อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาเขาคุยกันนะแต่ผมก็ไม่เชื่อนะที่เขาพูดเนี่ย ผมเชื่อว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยร่ำรวยเงินเยอะแยะเหลือเฟือฐานะการเงินเรานี่โอ้โห สาม เอ เลยรวยใครอย่าไปบอกนะครับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ถังแตกไม่ได้นะแกแจ้งความจับนะ นะถังของแกยังไม่แตกแกถังก็ยังแน่นอยู่ นะครับแต่ว่าพอเห็น บี ที เอส ทวงหนี้ นะ สามหมื่นล้านจากกทมแล้วเนี่ยผมก็ผวานะว่าใครจะไปรับงานรัฐบาลนี่ต้องคิดให้ดีนะถึงเวลาเนี่ยจะได้เงินไหม นะ นะชาตินี้จะได้เงินหรือเปล่าเขาตั้งคำถามขึ้นนะเพราะว่า บี ที เอส เนี่ยเขาทวงหนี้ สามหมื่น เนี่ยเพราะนั้นใครไปรับรับงานรัฐบาลไปรับรักษาโควิดอะไรต่างโรงพยาบาลเอกชนเขาก็เริ่มคิดว่า นะ นะรักษาชาตินี้เก็บเงินชาตินี้หรือว่าจะชาติหน้ายังไง นะเขาเขาพูดกันนะแต่ผมไม่เชื่อหรอกผมเชื่อรัฐบาลมีเงินเยอะรัฐบาลลุงตู่ตังเยอะ ฮะเงินล้นเซฟเลย นะ นะครับก็อยากจะ อย่าให้ล้นเงินไปล้นเซฟของของของพวกนักการเมืองรัฐมนตรีนะ ไม่ใช่รัฐมนตรีรวยนะครับแต่ประเทศชาติหมดตัว นะครับก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็สบายๆนะครับ นะอ๋อนี่คนจนก็ติดโคอ่าคนจนก็ลำบาก เพราะว่าคนรวยติดโควิดกันหมด เนี่ยดู เฟซบุ๊ก มีแต่ดารา ไฮโซนักร้อง นะคนพวกนี้ถามว่ามีความรับผิดชอบต่อสังคมกันบ้างไหม นะครับนี่แหละครับเข้ามาแล้วก็แชร์นะครับตอนนี้ก็ ห้าพันห้าร้อย ครับทาง เฟซบุ๊ก นะครับถ้าท่านแชร์มันก็จะกลายเป็นหมื่นกว่า แชร์เยอะๆครับรายการดีๆแบบนี้มันมันหายาก นะครับนะช่วยกันแชร์ไป นะครับ